มาขอเคลียร์ทีละหน้า หน้าแรกนะครับ ยินดีต้อนรับคนที่จะได้เกรดดีๆกันทุกคนนะครับ ตัวแรกนะครับ เรามาดูกันว่า กำหนดให้ an เท่ากับ n กำลังสองลบ แปด n บวก สิบห้า นะครับ คราวนี้เขาถามว่า เอ ห้า เอ ห้า ในที่นี้ทำยังไงล่ะ เอ ห้า ก็แค่เราแทน n ด้วยเลข ห้า อ่ะครูคิดฝั่งนี้นะ เอ ห้า ก็แทนไปสิครับ แทน n ด้วยเลข ห้า ได้ ห้ากำลังสองลบแปดคูณห้าบวก สิบห้า นักเรียนก็คิดเลขเลยครับ ห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า ลบด้วย สี่สิบ บวกด้วย สิบห้า มันก็ได้ออกมาครับว่า เอ ห้า เป็นเท่าไหร่ แน่นอนครับ เอ เก้า เอ ยี่สิบ นักเรียนทำเหมือนกัน คราวนี้มาดูข้อสอง เขาถามย้อนกลับครับว่าถ้าได้พจน์นั้นออกมาเป็น สี่สิบแปด แล้วถามว่าเราแทน n ด้วยเลขอะไรนะครับ เราแทน n ด้วยเลขอะไรแล้วได้ สี่สิบแปด ก็ไม่รู้สิคะ ใช่ ก็ไม่รู้ไง ในเมื่อไม่รู้หนูก็แทนค่าครับ แต่เราบอกว่าให้พจน์ที่ n น่ะเป็น สี่สิบแปด ใช่ไหม ก็ สี่สิบแปด เท่ากับ n กำลังสองลบด้วย แปด n บวกด้วย สิบห้า ก็ย้ายข้างครับ ดูว่า n เป็นเท่าไหร่ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า n ในที่นี้จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะมันคือลำดับของเลข โทษทีครับ มันคือลำดับของพจน์นะครับ ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวนี้ สิบห้า ลบด้วย สี่สิบแปด ได้ สามสิบสาม ถ้าครูคิดเลขผิดบอกนะ n n คูณกันได้ สามสิบสาม ครับ ลบกันแล้วได้ แปด ก็คือ สาม กับ สิบเอ็ด ลบ สาม บวก โทษทีครับ บวก สาม กับลบ สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ ได้ n เท่ากับ ตัวแรกเท่ากับ ศูนย์ ครับ ได้ n เท่ากับ ลบ สาม ตัวที่สองเท่ากับ ศูนย์ ได้ n เท่ากับ สิบเอ็ด แบบนี้ เพราะฉะนั้นครูถามอีกครั้งครับ นักเรียนจะตอบอะไร ระหว่างลบสามกับ สิบเอ็ด ก็ต้องตอบอะไรครับ ใช่ครับ ตอบ สิบเอ็ด เพราะว่าลบสามมันตอบไม่ได้ เนื่องจากว่า n เป็นจำนวนเลขบอกพจน์ใช่ไหมครับ มันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ต่อไปข้อสองครับ ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะ ข้อสองครับ ครูจะพาไปทีละหน้า คลิปละหน้า คลิปละหน้าว่ากันไป ข้อสองบอกว่า keyword เลย เป็นลำดับเลขคณิต ถ้าบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตจะต้องห่างเป็นยังไงกัน เท่ากันครับ ห่างเท่ากัน อันนี้ก็บวก d อันนี้ก็บวก d อันนี้ก็บวก d สรุปว่ากี่ d ครับ สาม d เท่ากับห่างกัน สาม d สาม d เนี่ยห่างกันเท่าไหร่ครับ แปดกับสาม สามสิบแปด ห่างกัน สามสิบ d ก็ต้องเป็น สิบ ครับ แสดงว่ามันห่างกันทีละ สิบ ไงครับ บางคนมองเห็นตั้งแต่แรกเลยครู อีนี้ สิบแปด อีนี้ ยี่สิบแปด ก็ได้ ได้ A ได้ B มาเลยนะครับ ได้ A ได้ B มาแล้ว นะครับ นักเรียนก็ไปหาดู พอได้ A ได้ B ข้อนี้ไม่รู้ เขาถามหา C ไม่รู้ C อยู่ตรงไหนหาไม่เจอเหมือนกัน นะครับ เขาถามหา อ่ะ ได้ A ได้ B ได้มาหมด D ก็ได้มา เขาถามหาพจน์ที่ ยี่สิบ พจน์ที่ ยี่สิบ ทำยังไงครับ ลำดับเลขคณิต A ยี่สิบ เท่ากับ A เลือก A หนึ่ง หรือ A สี่ ก็ได้ สมมติครูเลือก A หนึ่ง จะต้องบวกด้วย สิบเก้า D A หนึ่ง มีไหม มี ก็ แปด ไง สิบเก้า D เป็นเท่าไหร่ D ก็คือระยะห่างใช่ไหมครับ ก็คือ สิบ ออกมาหนูก็คิดเลขจะได้ออกมากลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพราะฉะนั้น A สี่สิบ ทำเหมือนกัน โอเคเนาะ ผล อ่ะ ต่อไปครับ เขาถามผลบวกของทุกพจน์เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมารู้ก่อนว่า สองร้อยสิบแปด เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหม สองร้อยสิบแปด พจน์ที่เท่าไหร่เรามาคิดก่อนครับ เพราะหลักการในการหาผลบวกของลำดับเลขคณิตคือ จับคู่บวก หรือที่เรียกว่ากฎของเกาส์นะครับ ได้ออกมากลายเป็นต้องหาก่อน สองร้อยสิบแปด เป็นพจน์ที่เท่าไหร่เนาะ สองหนึ่งแปด เท่ากับ A หนึ่ง บวกด้วยกับบวกกับ n ลบหนึ่ง คูณ d A หนึ่ง เท่าไหร่จ๊ะ แปด บวกด้วย n ลบหนึ่ง d เท่าไหร่ครับ สิบ ขอบคุณครับ ได้ สองร้อยสิบ เท่ากับ สิบ คูณกับ n ลบหนึ่ง ย้าย สิบ ไปทำอะไรครับ หารถูกต้องครับ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ n ลบหนึ่ง ตอบว่า n เท่ากับ เท่าไหร่นะ ยี่สิบ ขอให้สอบตกครับ ต้องตอบ ยี่สิบสอง ครับ แบบเนี้ย ก็แสดงว่าลำดับนี้มี ยี่สิบสอง พจน์ ถ้าลำดับนี้มี ยี่สิบสอง พจน์ ครูบอกแล้วว่าใช้การจับคู่บวกใช่ไหม คิดเหมือนการจับคู่บวกครับ แปด บวก สองร้อยสิบหก สิบแปด ได้ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ นี่คือ หนึ่ง คู่ ทุกคู่จะเป็นยังไงกันหมด ไอเดียคือแต่ละคู่จะต้องเท่ากันใช่ไหม ได้คู่ละ สองร้อยยี่สิบหก แล้วมันมีกี่ตัว ยี่สิบสอง ตัว ยี่สิบสอง ตัวคือกี่คู่ ยี่สิบสอง ส่วน สอง คู่ครับ นักเรียนไปคิดเลข มันก็จะได้คำตอบข้อนี้ออกมา ต่อแล้วนะครับ ไม่เข้าใจกลับไปดูข้อสองใหม่นะ ต่อไปครับ ข้อสาม keyword บอกว่าเป็นลำดับเลขา ถ้าบอกว่าเป็นลำดับเลขา มันจะต้องเปลี่ยนแปลงโดยการคูณครับ คูณ r คูณ r ครั้งที่หนึ่ง คูณ r ครั้งที่สอง คูณ r ครั้งที่สาม นะครับ ตัวนี้คือพจน์ที่สี่เนาะ เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง สาม ทันไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ไงลูก จากนั้นครับ เอ หนึ่ง เป็น โทษทีครับ เราจะมาหาว่า r เป็นเท่าไหร่ หรือเลขที่เอามาคูณเป็นอะไรเนาะ นะครับ เอ สี่ เป็น สิบ เอ หนึ่ง เป็น ห้า r เป็นกำลังสาม r กำลังสามก็เลยเท่ากับ สอง พักไว้ก่อนครับ หาอัตราส่วนร่วม หาอัตราส่วนร่วมได้ r เท่ากับ รากที่สามของสอง ตอบแค่นี้แหละ แต่ถามหา r กำลังเก้า r กำลังเก้า ตอนนี้นักเรียนมี r กำลังอะไร r กำลังสามครับ r กำลังเก้าก็คือ r กำลังสาม ทั้งหมดกำลังสามอีกที ซึ่งมันก็คือสอง เนี่ยครับ นี่คือสอง กำลังสาม ก็ตอบไปเลยครับ เท่าไหร่ แป ถามหา a สิบสาม a สิบสาม เกิดจาก a หนึ่ง r กำลังสิบสอง เนาะ a หนึ่งเป็นห้า r กำลังสิบสอง เกิดจากอะไร r กำลังสิบสอง เกิดจาก r กำลังสามทั้งหมดกำลังสี่ ก็ได้ห้าคูณอยู่กับสองกำลังสี่ นั่นเองก็คิดเลขเลยครับ ตรงนี้สิบหก คูณห้าก็ตอบแปดสิบ แบบนี้ครับ โอเค หน้าแรก ตรงไหนที่ครูพูดเร็วไป กลับไปดู มันย้อนกลับได้ โอเคนะ เดี๋ยวมาต่อหน้าสองกัน คลิปต่อไป โอเค